สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนครูอ้ายนะคะ วันนี้ครูอ้ายก็จะมาสอนเรื่องประโยคในภาษาไทยเช่นเคยนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะอ่ะ เริ่มเลยนะคะ ประโยคในภาษาไทยนะคะ ถ้าแบ่งชนิดของประโยคในภาษาไทยนะคะ ตามโครงสร้างที่เราเรียนกันไปชั่วโมงที่แล้วนะคะ จะแบ่งได้สามชนิดด้วยกันค่ะ คือหนึ่งประโยคสามัญ สองประโยคความรวม แล้วก็สามประโยคความซ้อน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนแค่ประโยคความรวม เอ่อ ประโยคสามัญ ประโยคเดียวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ประโยคสามัญคืออะไรนะคะ ถ้าแบ่งตามโครงสร้างหรือว่าความหมายตามโครงสร้างเนี่ย ประโยคสามัญหมายถึงประโยคที่ประกอบด้วยนามวลีและกริยาวลีนะคะ แต่ประโยคสามัญนะคะ ถ้าเราพิจารณาประโยคสามัญก็คือประโยคที่มีใจความเดียวนะคะ มีใจความเดียว มีเหตุการณ์เดียวนะคะ เอ่ยถึงเรื่องราวเรื่องเดียวนะคะ สื่อสารเรื่องราวเรื่องราวเดียวนะคะ ลักษณะของประโยคสามัญ ซึ่งประโยคสามัญแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งคือประโยคสามัญที่มีกริยาวลีเดียว ชนิดที่สองคือประโยคสามัญที่มีหลายกริยาวลีเป็นยังไงไปดูกันค่ะ อันที่หนึ่งประโยคสามัญที่มีกริยาวลีเดียว ทีนี้เด็กๆสังเกตนะ ประโยคสามัญก็คือประโยคที่เขาเนี่ยจะพูดถึงมีเหตุการณ์เดียว มีใจความเดียว ลุงสุริยาเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ก็คือพูดถึงใจความเดียวว่าลุงสุริยาเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะ แต่ประโยคสามัญนี้นะคะ มีคำกริยาแค่คำกริยาเดียว นั่นก็คือคำว่า เป็นนะคะ อันนี้มีกริยาวลีเดียว ต่อไปสายใจกินขนมอย่างอร็ดอร่อย อันนี้ก็พูดถึงว่าสายใจเนี่ยมีใจความเดียวนะคะ ว่าสายใจกินขนมอย่างอร็ดอร่อย คำกริยาก็คือคำว่า กิน เก่งมากค่ะ ถูกต้องนะคะ ลักษณะแบบนี้คือประโยคสามัญที่มีกริยาวลีเดียว อ่ะ แล้วมีหลายกริยาวลีเป็นยังไง ประกายมาศนั่งรับประทานอาหารในห้องครัว คำกริยาคือคำว่าอะไรบ้างคะ คำว่า นั่ง และก็คำว่ารับประทาน เก่งมากเลยค่ะ อันนี้ก็มีสองกริยา เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็คือประโยคสามัญที่มีหลายกริยาถึง แม้ว่าประกายมาศจะนั่งรับประทานอาหารในห้องครัวเนี่ย จะมีสองกริยาวลี แต่เขาพูดถึงใจความเดียวนะคะ ต่อมาพัชรีเดินไปซื้อกับข้าวที่ตลาด ไหมพูดถึงใจความเดียว แต่พัชรีเดินไปซื้อกับข้าวที่ตลาด มีกริยาวลีกี่ตัว คำที่หนึ่งคือคำว่า เดิน คำที่สองคือคำว่า ไป คำที่สามคือคำว่า ซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้มีคำกริยาอยู่สามคำคือคำว่าไป ซื้อ แล้วก็คำว่า เดิน มีทั้งหมดสามกริยาวลี แต่ท้ายที่สุดแล้วประโยคสามัญนะคะ ก็คือประโยคที่พูดถึงเรื่องเดียว มีใจความเดียว แต่ประโยคสามัญเนี่ยมีทั้งที่มีกริยาวลีเดียว แล้วก็มีหลายกริยาวลีอ่ะโอเคไหมคะ ผ่านเนาะอ่ะผ่านนั้นไปต่อเลยค่ะ อ้าวทีนี้เรามาดูประโยคสามัญคำเหล่านี้เป็นประโยคสามัญเพราะอะไรแบ่งตามโครงสร้างมาดูนะคะแมวกินปลา นะแมวเป็นประธาน กินเป็นกริยาปลาเป็นกรรม อ่ะแค่นี้ค่ะแค่คำว่าแมวกินปลาก็สามารถเป็นประโยคได้เพราะมีทั้งส่วนของประธานมีทั้งส่วนของภาคประธานแล้วก็ภาคแสดง ครบ เป็น ประโยคสามัญซึ่งลักษณะนี้ก็คือเป็นประโยคสามัญที่มีกริยาวลีเดียวคือคำว่ากินอ่ะต่อมา มาดูประโยคที่สองก็คือคำว่าวิชัยเดินไปหยิบหนังสือ วิชัยเดินไปหยิบหนังสือมีใจความเดียวคือวิชัยเป็นประธาน กริยาประกอบไปด้วยเดิน ไปหยิบ กรรม เป็นคำว่าหนังสือหนังสือเป็นกรรมเพราะฉะนั้นประโยคนี้จะเป็นประโยคที่มี กริยาวลีหลายคำนะคะเป็นประโยคสามัญที่มีกริยาวลีหลายวลีนั่นเองแมวกินปลาเป็นประโยคสามัญที่มีหนึ่งวลีวิชัยเดินไปหยิบหนังสือเป็นประโยคสามัญที่มีหลายกริยาวลีนั่นเองนะคะนี่คือความแตกต่าง ของประโยคสามัญนะอ้าวต่อมามาดูประโยคที่สามสิประโยคที่สามมีลักษณะเป็นยังไงพี่ซื้อรถคันใหม่ นะพี่ซื้อรถคันใหม่พี่เป็นประธานซื้อเป็นกริยารถเป็นกรรมคำใหม่ก็เป็น ขยายกรรมเพราะฉะนั้นอ่าพี่ซื้อรถคันใหม่เป็นประโยคสามัญที่มีลักษณะเป็น ประโยคสามัญ หนึ่งวลีหรือกริยาวลีเดียวนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ อ่ามาดูประโยคนี้นกตัวใหญ่บินบนท้องฟ้า อ่ะเรามาดูนะประโยคนี้จะมีลักษณะเป็นยังไงนกเป็นประธาน ตัวใหญ่เป็นขยายประธาน บินเป็นกริยา บนท้องฟ้าเป็นขยายกริยา เอ๊ะเด็กๆสังเกตไหมประโยคนี้คือไม่มีกรรมแต่ทำไมประโยคนี้เป็นคำกริยาได้ล่ะอ้าวย้อนกลับไปดูโครงสร้าง ดูโครงสร้างส่วนประกอบของประโยค คุณครูบอกว่าประโยคเนี่ยจะประกอบไปด้วยนามวลีกริยาวลีซึ่งนามวลีก็คือส่วนของภาคประธานประกอบไปด้วยประธานกับขยายประธาน ส่วนกริยาวลีคือส่วนของภาคแสดงประกอบไปด้วยกริยากับกรรมนะคะซึ่งส่วนของขยายเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะแล้วคุณครูบอกว่าประโยคอาจมีเพียงกริยาวลีได้เมื่อกี้คือไม่มีกรรม แต่เด็กๆสังเกตคือ อ่าประโยคเมื่อกี้ก็ยังมีทั้งภาคประธานและภาคแสดง มีทั้งกริยาวลีแล้วก็นามวลีแค่เขาไม่มีกรรมมารองรับแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ประโยคเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ประโยคที่นกตัวใหญ่บินบนท้องฟ้าเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นประโยคได้ แค่เขาไม่มีส่วนของกรรมกับขยายกรรมมาอธิบายแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะ เข้าใจเนาะ อ่ะโอเค ทีนี้นักเรียนมาดูประโยคที่มีส่วนขยายครบนะคะ จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์มีลักษณะเป็นยังไง สาวิตรีคนนี้ชอบดอกไม้สีขาวมาก อ่ะถ้าเราดูแค่ตามโครงสร้าง ประธาน กริยา แล้วก็กรรม สาวิตรีชอบดอกไม้ อันนี้เราก็เข้าใจแล้วใช่ไหม แต่ถ้ามันมีส่วนประกอบครบเนี่ย มันจะทำให้ประโยคนั้นสมบูรณ์ขึ้น สมบูรณ์ยังไง สาวิตรีคนนี้ขยายประธาน เจาะจงเลยว่าสาวิตรีคนนี้นะ ไม่ใช่สาวิตรีคนอื่นนะ ชอบ ชอบยังไง ชอบมาก ชอบอะไรล่ะ ชอบดอกไม้ ดอกไม้เป็นยังไง ดอกไม้สีขาว สาวิตรีคนนี้ชอบดอกไม้สีขาวมาก เห็นไหมคะ ชัดเจนเลยว่าเขาชอบยังไง ชอบมาก เขาชอบดอกไม้อะไร ดอกไม้สีขาว สาวิตรีคนไหน คนนี้ไง ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคำหรือว่าบางประโยคเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโครงสร้างครบ แต่ก็สามารถที่จะสื่อสารได้ แต่ถ้ามีโครงสร้างครบตามโครงสร้างประโยคเนี่ย มันจะทำให้การสื่อสารหรือว่าประโยคนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะโอเคเนาะ อ้าว เข้าใจแล้ว พอเข้าใจแล้วมา มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ อ่ะคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทั้งหมดห้าข้อนะคะ อ้าวนักเรียนลองทำดู มาลองทำดูนะคะ อ้าวอันแรก พ่อซื้อบ้าน พ่อซื้อบ้าน พ่อเป็นอะไรคะ พ่อเป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา บ้านเป็นกรรม แค่นั้นเอง มีส่วนของขยายประธานไหม ไม่มี มีส่วนของขยายกรรมไหม ไม่มี มีขยายกริยาไหม ไม่มี อ่ะ เอาอีกสักข้อไหมคะ อ่ะ อีกสักข้อ เอาคำว่า ข้อห้าแล้วกัน วาสุกีลื่นหกล้มก้นกระแทกพื้น อ่ะ วาสุกีเป็นประธาน ลื่นหกล้ม กระแทกพื้น เป็นอะไรคะ เป็นกริยา เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าพ่อซื้อบ้านเนี่ย เป็นประโยคสามัญที่มีวลีเดียว ส่วนวาสุกีลื่นหกล้มก้นกระแทกพื้นเนี่ย เป็นประโยคสามัญที่มีหลายกริยาวลี แต่ท้ายที่สุดแล้ว ประโยคที่ครูนำมาให้เป็นประโยคสามัญ เป็นประโยคที่มีใจความเดียว อ่ะ เด็กๆไปลองทำแบบฝึกหัดข้อที่เหลือกันดูนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ประโยค อ่า แบบฝึกหัด อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เหลือนะคะ เด็กๆลองไปทำเพิ่มเติมกันนะคะ เพื่อที่จะฝึกทักษะของเรานะคะ สำหรับวันนี้ครูอ้ายก็ขอเรื่องประโยคความรวมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย